สวัสดีพี่น้องชาวแอวอ่อนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการประกอบส่วนที่เป็นคออ่อนนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องก็ยังสงสัยอยู่ว่า คออ่อนกับแอวอ่อนนี่มันโตเดียวกันบ่ครับ มันบ่โตเดียวกันเนาะครับ มันคนละจุด จุดแอวอ่อนก็คือจุดหม่องที่เฮาเลี้ยวโดยที่เฮาบ่ต้องลงเนาะครับ จุดคออ่อนก็อีกจุดหนึ่งสิอยู่หม่องที่เฮาสิขันใส่กับขายึดที่ผมให้พี่น้องถอดเอากล่องสลักมาออกขายึดเนาะครับ สิเป็นคนละส่วนกันเนาะครับ คออ่อนก็สิอยู่อีกส่วนหน้า แอวอ่อนที่อยู่ส่วนหลังเนาะครับ หม่องที่เฮานั่งนี่คืออยู่จุดของแอวอ่อน ส่วนคออ่อนที่อยู่จุดหน้าที่เฮาขันใส่กับขายึดเนาะครับ ถ้าถามว่าคออ่อนนี่สำคัญบ่ มากนะครับ สำคัญมาก ถ้าเป็นไอ้ฮ่องเต้ระบบแอวอ่อนนี่ ถ้าบ่มีคออ่อนนี่ การใช้งานที่บ่สมบูรณ์เนาะครับ ใช้งานที่บ่ดี ต้องมีเทิงแอวอ่อนเทิงคออ่อน การใช้งานจั่งสิสมบูรณ์ จั่งสิใช้งานดี โตแอวอ่อนนี่จะทำงานเวลาเฮาเลี้ยวเนาะครับ ส่วนโตคออ่อนนี่จะทำงานอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เฮาใช้งานเฮาไถไปนี่ครับ ตกสูงตกต่ำนี่ โตคออ่อนมันจะเด้งอยู่ตลอดเวลาเนาะครับ แล้วก็เวลาเฮาอยากยกหาง โตคออ่อนนี่ก็สิทำงานเนาะครับ ให้เฮายกหางได้ หรือเวลาเฮาไถไปหม่องใดมันบ่เข้า เฮาข่มให้มันเข้านี่ โตคออ่อนก็จะทำงานให้เฮาข่มได้เนาะครับ แล้วก็ในกรณีที่เฮาขวมคันแทจั่งซี้ เวลาเฮาสิขวมคันแท เฮายกขึ้นจั่งซี้ ก็โตคออ่อนนี่ก็จะทำงานให้เฮายกขึ้นได้ โดยที่ท่อนหลังที่เฮานั่งนี่ก็บ่หักบ่หยังเนาะครับ เพราะว่ามันมีระบบคออ่อน คือตัวนี้ ตัวคออ่อนนี่จะสำคัญมากๆ เนาะครับเนาะ อีกหน้าที่หนึ่งของคออ่อนก็มีหน้าที่ซับแรงกระแทก หมายถึงว่า เวลาเฮาไถไปเนาะครับ ตกสูงตกต่ำ มันจะสะเทือนมาถึงหม่องนั่งนี่ ตัวคออ่อนก็จะเป็นตัวซับแรงสะเทือน บ่ให้มันกระแทก บ่ให้มันยอกคัก คือลักษณะว่ามันสิบ่ยอกคักนะครับ หม่องเฮานั่งมันก็เฮ็ดให้นิ่ม เพราะมันจะเด้ง มันจะเด้งซอย อีกหน้าที่หนึ่งของมันเนาะครับเนาะ แล้วก็เวลาเฮาเลี้ยวเนาะครับ โตคออ่อนนี่ก็จะแข็งไว้ จะแข็งไว้ให้ท่อนหลังนี่เป็นโตหมุนเนาะครับ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือสำคัญนะครับ สำหรับตัวคออ่อนนี่ เผลอๆ นี่สำคัญกว่าหม่องแอวอ่อนอีกเนาะครับ เพราะว่าหน้าที่ของคออ่อนนี่หลายกว่าแอวอ่อนอีกเนาะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่งอุปกรณ์ที่ใช้อยู่ระบบคออ่อนเนาะครับ สำหรับตัวโฉมใหม่เนาะครับ อุปกรณ์ที่ใช้และการประกอบว่าประกอบแบบใดเนาะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวคออ่อนเนาะครับ เป็นบูชของคออ่อนที่เรายังบ่ทันได้ประกอบใส่กับท่อนหน้าเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นบูช แล้วอันนี้ก็จะเป็นรูที่เราขันใส่กับขายึดเนาะครับ สองรูที่ขันใส่กับขายึดที่ผมให้พี่น้องเอามาออกเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสลักที่ร้อย ตัวคออ่อนใส่กันกับท่อนหน้าเนาะครับเนาะ สลักก็สิเป็นตัวใหญ่ เดี๋ยวผมสิทาจาระบีก่อนเนาะครับ ก่อนที่สิประกอบก็สิทาจาระบีซะก่อน อันนี้ก็จะเป็นแปรงสีฟันเนาะครับพี่น้อง สมมุติว่าสิทาจาระบี เราก็บ่ต้องเอามือทาให้มันเปื้อนเนาะครับ เอาแปรงสีฟันเก่ามาทา จาระบีได้เลยเนาะครับ เราก็สิทาจาระบีไปทั้งสองทางเนาะครับ ทาหลายๆเนาะครับ ทาให้มันเต็ม เพราะว่ามันจั่งค่อยสิเฮ็ดให้มันทนเนาะครับ ทาจาระบีเข้าไปทั้งสองทาง หลังจากนั้นเราก็เอามาวางใส่ กับท่อนหน้าเนาะครับ ซึ่งการใส่ก็บ่ยากเนาะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดได้มาตรฐานเดียวกันอยู่แล้วเนาะครับ วางใส่เข้าไปง่ายๆ แล้วก็เราก็เอาสลัก สลักตัวนี้ก็จะมีน็อตสองตัวเนาะครับสำหรับล็อกแล้วก็มีแหวน ก็ทาจาระบีคือกันเนาะครับเนาะ ใช้แปรงสีฟันทาจาระบีทาให้ทั่ว ทาให้ทั่วทาให้ดีแล้วแล้วบัดนี้ เราจั่งค่อยใส่เข้าไปเนาะครับสำหรับการใส่ก็บ่ยากเนาะครับเพราะว่ารูนี่มันตรงกันดีอยู่แล้วนะครับเราก็สอดเข้ามาง่ายๆแล้วก็เอาแหวนใส่ แหวนใส่แล้วก็น็อตสองตัวเนาะครับ ขันเข้าไปเลย สำหรับน็อตตัวแรกขันให้แน่นขันแค่ตึงมือบ่จำเป็นต้องแน่นมากเนาะครับขันแค่ตึงมือแล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นตัวล็อกกันคายเนาะครับเนาะ กุญแจก็ใส่สองตัวเนาะครับ ตัวหนึ่งจับไว้ตัวหนึ่งก็ล็อกให้แน่น อึ๊บส่ำนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ส่วนตัวคออ่อนก็จะหมุนขึ้นหมุนลงได้แบบนี้เนาะครับเพราะว่ามันจะต้องเด้งได้อิสระเนาะครับเวลาเราประกอบเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมสิประกอบให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดคือกันเนาะครับเนาะ บูชที่ใช้นี่ก็จะเป็นบูชอย่างดีเนาะครับ บูชอย่างดี แข็งแรงเนาะครับบูชตัวนี้เป็นบูชอย่างดี สำหรับพี่น้องเนาะครับพี่น้องผู้ใดที่ เอาไปใช้แล้วเนาะครับจะเป็นตัวโฉมใหม่จะได้อุปกรณ์แบบนี้ ทุกตัวนะครับถ้าเป็นตัวโฉมใหม่ บัดนี้การใช้งานเนาะครับพี่น้องสมมุติว่าเราใช้ไปแล้วนี่ ก็เบิ่งว่าจาระบีมันแห้งบ่คันสมมุติว่าจาระบีมันแห้งเราก็ถอดออกมาเนาะครับถอดออกมาแล้วก็ทาจาระบี ทาจาระบีถอดแบบนี้แหละครับแบบที่ผมใส่อยู่นี่ล่ะ ถอดออกง่ายๆขันน็อตคลายออกมาดึงออกมาทาจาระบี ก็บ่จำเป็นต้องทาดู๋เนาะครับเอาปีละเทื่อก็พอเนาะครับเราทาปีละเทื่อเพราะว่าการใช้งานใช้ไปใช้มาจาระบีมันก็แห้งเราก็ถอดออกมาทาจาระบีทาแล้วแล้วเราก็ใส่คืนมันจะเฮ็ดให้การใช้งานนี่ทนเนาะครับ การประกอบก็นี่แหละครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เพราะว่าของทุกชิ้นทุกชิ้นนี่มันจะเป็นมาตรฐานเดียวกันอยู่แล้วบ่ว่าสิเป็นความกว้างความยาวความอิหยังมันสิสามารถใส่นำกันได้เบิดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วก็การถอดการใส่ก็ง่ายๆเนาะครับเนาะ ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกแค่นี้เนาะครับเนาะล็อกแค่นี้ก็เสร็จ นี่หมุนหมุนขึ้นหมุนลงได้สบายแบบนี้เนาะครับต้องม่อนๆจั่งซี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิประกอบให้พี่น้องเบิ่งอีกตัวหนึ่งว่ามันสิคือกันบ่เนาะครับเนาะสิใส่ง่ายคือกันบ่ก็ทาจาระบีคือเก่าเนาะครับเนาะเราก็เอาแปรงสีฟัน ทาจาระบีต้วยมาทาเข้าไปทั้งสองทางเนาะครับเนาะ ปั๊บเนาะครับเนาะวางใส่ก็ง่ายๆเนาะครับเพราะว่ามันพอดีกันอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าการเฮ็ดแต่ละชิ้นนี่จะมีพิมพ์ประกอบมีพิมพ์บังคับทุกชิ้นเนาะครับมันจะต้องส่ำกันเป๊ะๆทุกชิ้นเนาะครับเนาะ เวลาเราเอามาประกอบใส่กันมันก็สิประกอบใส่กันง่ายๆแล้วก็ใส่กันได้ทุกชิ้นใส่นำกันได้ทุกชิ้นเนาะครับเนาะ สลักก็สิสวมใส่ง่ายๆเนาะครับเนาะ ปั๊บ เอาแหวนใส่ เราก็ขันน็อตจั่งซี้เนาะครับเนาะ พี่น้องผู้ใดที่เอาไปแล้วอย่าลืมเด้อครับเด้อคันมันแห้งก็ถอดออกทาจาระบีมันจะได้ทนๆเนาะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล็อกน็อตเนาะครับ ปั๊บแค่ตึงมือส่ำนี้เนาะครับเนาะ เรียบร้อยเนาะครับมันต้อง คล่องๆแบบนี้เนาะครับเวลาหมุนขึ้นหมุนลง ถ้าเป็นฮ่องเต้เอวอ่อนเนาะครับพี่น้องต้องมีระบบคออ่อนนำจั่งค่อยสิใช้งานดีเนาะครับถ้าบ่มีระบบคออ่อนนี่บ่ผ่านเนาะครับเนาะ สำคัญที่สุดเลยคือระบบคออ่อนต้องมีเนาะครับถ้าเป็นฮ่องเต้เอวอ่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ